เมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายนที่ผ่านมา เวลา 16:30 นาที นายวิเชียร ขาวขำ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี มอบหมายให้นายสมัคร บุญปก รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี เป็นตัวแทนแถลงข่าว และคณะผู้บริหารองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี อาทิ คณะที่ปรึกษานายก รองนายก รองปลัด ผู้เชี่ยวชาญพิเศษ ผอ.กอง หัวหน้าสำนักปลัด หัวหน้าฝ่าย และบุคลากรเจ้าหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี ร่วมงานแถลงข่าวโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ประเพณี ภูมิปัญญา วิถีชีวิต ที่เป็นอัตลักษณ์ของพื้นถิ่นอีสาน ดังที่ว่า อุดรธานี วิถีคน วิถีควาย มรดกไทย มรดกโลก ณ สนามทุ่งศรีเมือง อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี โดยมีนายวันชัย คงเกษม ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานแถลงข่าวประเด็น นโยบายส่งเสริมการพัฒนาควายไทยจังหวัดอุดรธานี นอกจากนี้ยังมีหัวหน้าส่วนราชการ ภาครัฐ ภาคเอกชน สื่อมวลชน และประชาชนที่สนใจเข้าร่วมรับฟังการแถลงข่าวกว่า 150 คน สำหรับโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมประเพณี ภูมิปัญญาวิถีชีวิตที่เป็นอัตลักษณ์ของพื้นถิ่นอีสาน อุดรธานี วิถีคน วิถีควาย มรดกไทย มรดกโลก ประจำปีพุทธศักราช 2566 ซึ่งจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 17 ถึง 19 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 ณ โคกหนองโกสาธารณะ อำเภอทุ่งฝน จังหวัดอุดรธานี ภายในงานมีการจัดประกวดควายสวยงามชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณวลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี